จางคลายดับไม่เหลืออวิชชา ทำให้สังขารดับ ก็หมายความว่า เดิมไม่รู้ว่าระหว่างลมหายใจนั้นคือนิโรธ เมื่อรู้ว่าระหว่างลมหายใจ ก็คือนิโรธ หรือนิพพาน คือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏไม่ตั้งอยู่ไม่ปรากฏการอื่น เมื่อจางคลาย ก็คือดวงจิตที่เกาะลมหายใจจางคลาย ดับ พร้อมกับสัตว์ ดับ ก็คืออยู่ระหว่างลมหายใจ และหลังจากนั้นก็ลมหายใจต่อไป ดวงจิตก็สลัด ลมหายใจใหม่ ก็อยู่จุดเดิมก็คือดับ สัตว์ที่เกาะดวงจิตก็ดับตาม อันนี้ก็เป็นทำให้สังขารก็คือความคิดปรุงแต่งดับ แล้วก็ทำให้วิญญาณก็คือการรับรู้ นามรูปก็คือเวทนาสัญญาสังขาร และวิญญาณรูปก็คือดินน้ำไฟลม ก็คือขันธ์ห้าดับนั่นเอง อันนี้คือปฏิจจสมุปบาทสายดับนั่นเอง